อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสิมาแนะนำที่เทคนิคอ่าการไล่สเกลแบบง่ายๆนะครับ ของคีย์นะครับ คีย์ G minor นะครับ สามารถประยุกต์ใช้กับคีย์อื่นๆได้นะครับ ในการไล่สเกลลายพิณนะครับ เอาสเกลลายพิณแบบบ้านๆเฮานี่แหละ แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือมันสิมีสูตรอยู่ว่าที่ผมเข้าใจก็คือในฟอร์มนี่ฟอร์ม G minor หลัก ฟอร์ม E minor นี่ ฟอร์มทาบ E minor นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ สายหนึ่งสิเป็นสูตรแบบว่า สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ก็คือหมายถึงว่าข้ามสองช่องนี่ครับ จากจากตำแหน่งทาบตำแหน่ง G นิ้วสี่ ข้ามสองช่องนี้สองช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ก็คือมากดอยู่ช่องนี้นะครับ ก็คือข้ามสองข้ามสองช่องนะครับ หมายถึงสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำที่เป็นสองข้ามสองข้ามหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ก็คือสูตรแรกสายแรกนะครับ G minor นะครับสอง สอง สอง หนึ่ง หนึ่งข้ามสองช่องสองหนึ่ง นะครับสูตรในการไล่สายแรกของผมมันจะเป็นอย่างนี้ครับสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง อ่าสายที่สองก็จะเป็น เหมือนกันนะครับ อันนี้ข้ามสองอันนี้ก็ข้ามสอง ข้ามสองสองสอง มันจะเป็นสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับ สายที่สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับ ไปครับ เอาไหมนะครับสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง นี่ครับสายหนึ่งกับสายสอง ในการจำสเกลเวลาเขาไหลไหลพิณลงมานะครับ มันจะกดตำแหน่งใดเนี่ยนะครับ สองหนึ่งหนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับมาจบที่หนึ่งมาจบที่หนึ่งก็คือตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือ G minor ตำแหน่งเดิมก็คือฟอร์มเดียวกัน ฟอร์มเดียวกันกับกับตำแหน่งข้างนอกนี่ก็เล่นแบบเดียวกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนเสียงออกเทปขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับเล่นแบบเดียวกันเลย อันนี้ก็นี่ก็เล่น นิ้วบ่ถึงนะครับ นิ้วแข็ง <laughs> ก็สินะครับแต่สูตรสายหนึ่งสายสองสิเป็นสองสายหนึ่งสิเป็น สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สายสองสิเป็นสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับ สองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ก็คือข้ามช่องนะครับ หมายถึงว่าข้ามสองช่องข้ามหนึ่งช่องจังซี่นะครับ ก็ลองเอาไปใส่กันเบิ่งนะครับ สำหรับใครที่จำถ้าเป็นคีย์อื่นล่ะ อ่าลืมไป อันนี้ G minor นะครับ ถ้าเป็น A minor ล่ะ A minor นะครับก็สิ ตำแหน่งนี้เห็นบ่ครับ จาก G A A นะครับ A ตำแหน่งนี้ สองครับสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ก็คือกัน มาจบอยู่นี่หนึ่งก็คือฟอร์ม A ก็เหมือน A A ตรงนี้คือกัน มาจบอยู่ที่หนึ่งนี่ อ่าสายสองก็ไล่แบบเดียวกันไปนะครับ มีประมาณนี้นะครับ สำหรับที่นี้ก็สวัสดีครับ